ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โลกได้รู้จักชื่อของเขาในฐานะ ยมทูตแห่งเอาชวิทซ์เมื่อมีการประกาศจับอดีตนายแพทย์พร้อมกับเงินนำจับมูลค่ามหาศาล แต่สิ่งที่ผู้คนไม่รู้ก็คือชายผู้นี้คือผู้ที่หลงไหลในความโหดร้าย เขาคือโจเซฟ เมงเกเล การทดลองของเขาไร้ซึ่งจริยธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เมงเกเลเป็นแพทย์ที่ไร้ความรู้สึกต่อความเจ็บปวดของผู้ที่เขาทำการทดลอง เขาหลงไหลในฝาแฝดและคนแคระ โดยเขาจะทำการผ่าตัดโดยไม่ให้ยาชา หรือแม้กระทั่งฉีดสารเคมีเข้าสู่ร่างกายของเหยื่อ หรือเย็บฝาแฝดให้ติดกันโดยไม่สนใจความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่พวกเขาต้องเผชิญ ทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยความโหดร้ายและปราศจากความเมตตา หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เมงเกเลหนีไปอาศัยอยู่ในอเมริกาใต้ โดยใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมงเกเลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจมน้ำในบราซิล แต่เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอกกลับยังไม่สิ้นสุด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ความลับดำมืดของเมงเกเลถูกเปิดเผยเมื่อ ลูกชายของเขาเปิดปากเผยที่ซ่อนศพของพ่อ เรื่องราวของเมงเกเลเป็นเหมือนบาดแผลในประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีวันจางหาย ยมทูตแห่งเอาชวิทซ์เพื่อปกป้องสุขภาพของคนเยอรมัน คนนี้ที่ไม่เคยสำนึกผิด และที่สำคัญก็คือความชั่วร้ายที่เขากระทำยังคงเป็นคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบจนถึงทุกวันนี้